นิทานกตัญญู100เรื่อง เรื่อง สาวกของพวกเดียรถีย์ มอบลูกๆให้พระพุทธเจ้าสั่งสอนอบรม ครั้งพุทธกาล หน้าวัดพระเชตวัน มักมีเด็กๆมาวิ่งเล่นกัน เด็กเหล่านั้นก็มีทั้งลูกๆของอุบาสก อุบาสิกาชาวพุทธ มีทั้งลูกๆของผู้นับถือศาสนาอื่น มารดาบิดาของผู้นับถือศาสนาอื่น รู้ว่าลูกของตนมาเล่นคลุกคลีกับเด็กๆชาวพุทธ ก็ไม่สบายใจ สั่งลูกๆของตนไว้ว่า เล่นกันได้ แต่อย่าเข้าไปในวัดพระเชตวัน ถ้าพบเห็นพวกสมณะสักยบุตร คือสมณะของพระพุทธเจ้าผู้ประสูติในราชวงศ์สักยะ ก็อย่าไหว้ ลูกๆของพวกเขาก็รับคำ วันหนึ่ง เด็กๆเล่นกันจนเหนื่อย กระหายน้ำ เด็กที่ไม่ได้นับถือพุทธก็มาบอกแก่เพื่อนผู้นับถือพุทธว่า เพื่อนจงเข้าไปในวัด แล้วไปขอน้ำดื่มออกมาให้พวกเราดื่มด้วย เด็กๆชาวพุทธเข้าไปในวัด พบพระพุทธเจ้าประทับอยู่แถวนั้น พากันไหว้แล้วทูลขออนุญาตดื่มน้ำ และขอน้ำออกไปให้เพื่อนๆข้างนอกด้วย พระพุทธเจ้าตรัสอนุญาตว่า พวกเธอจงดื่มน้ำให้อิ่ม แล้วไปบอกเพื่อนๆข้างนอกวัด ว่าให้เข้าไปดื่มในวัดเอง พระสมณะไม่อนุญาตให้นำน้ำออกมาให้ เด็กๆชาวพุทธออกมาบอกความนั้นแก่เพื่อนๆ พวกเขาจึงพากันเข้าไปในวัด เพื่อจะดื่มน้ำ พระศาสดาทรงอนุญาตให้ดื่มน้ำดับกระหายแล้ว ทรงแสดงธรรมที่เหมาะสมกับเด็กเหล่านั้น เด็กๆเกิดความศรัทธาเลื่อมใส กล่าวคำถึงพระรัตนตรัยและสมาทานศีล เมื่อเลิกเล่นกันกลับถึงบ้านแล้ว เด็กๆต่างเล่าเรื่องที่เข้าไปในวัดให้ผู้ปกครองฟัง พวกผู้ใหญ่ที่ไม่ได้นับถือพุทธต่างไม่สบายใจ เสียใจว่า ลูกของเราเห็นผิดเป็นชอบแล้ว ระหว่างนั้นมีผู้ใหญ่คนหนึ่งกล่าวขึ้นว่า เด็กๆยังไม่รู้อะไรดีหรือไม่ดีหรอก ไหนๆ ตอนนี้เด็กๆของพวกเราก็มีความประพฤติเรียบร้อยดี พวกเราน่าจะลองมอบเด็กๆให้พระสมณโคดมช่วยอบรมกิริยามารยาทเสียเลย วันต่อมา พวกเขาก็พาเด็กๆเหล่านั้นไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ภายในวัดพระเชตวัน สนทนาปราศัยกับพระองค์แล้วนั่ง กราบทูลมอบเด็กๆ ให้ทรงช่วยสั่งสอนอบรม ให้ถึงพร้อมด้วยความดีด้วย พระพุทธเจ้าทรงตรวจดูอัธยาศัยของผู้ปกครองเหล่านั้น แล้วตรัสว่า สัตว์ทั้งหลาย ผู้มีความเห็นในสิ่งที่ไม่มีโทษว่ามีโทษ เห็นสิ่งที่มีโทษว่าไม่มีโทษ ยึดมั่นความเห็นผิดอย่างนี้ ย่อมไปสู่ทุคติ ส่วนสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีความเห็นในสิ่งที่มีโทษว่ามีโทษ เห็นสิ่งไม่มีโทษว่าไม่มีโทษ ยึดมั่นความเห็นถูกอย่างนี้ ย่อมไปสู่สุคติ ในการจบพระเทศนา พวกเขาขอถึงพระรัตนตรัย ต่อมาก็เฝ้าฟังธรรมอีก ก็บรรลุอริยผล คติสำคัญของเรื่อง ความเห็นเป็นเพียงความคิด ไม่ได้มีคุณมีโทษมากมายอะไร ความเห็นจะกลายเป็นโทษ ต่อเมื่อความเห็นนั้นเป็นสิ่งผิดพลาด ที่ถูกความชอบใจคือตัณหาเข้ายึดไว้อย่างมั่นคง